มืดมืดฟ้าร้อง จะมาจริงๆเหรอ รอตึงวันมาสักเตื้อ มาตักอาหารค่ะ ผัดกระเพราค่ะ น้องกายผัด <sighs> สองวันนี้น้องกายทำกับข้าว น้องกายวันนี้หุงข้าวกินได้ไหมลูก
กินได้ข้าวผัดอร่อยดี
เหรอ
ใช่
เนี่ยเหรอข้าวผัดเนี่ยเหรอเอาผัดเหรอ
ใช่
อุ้ย เสียงฝนฟ้าร้องดังนะ แล้วเมื่อกี้อภพลทำอะไรลูกเสียงดัง ฮะแขก
อ่ะ
คนเขาทำอะไรเสียงตึงๆเมื่อเช้า
ไม่รู้ เมื่อไหร่
ตอนแม่เข้าห้องไปแล้ว
ไม่รู้
น้องกายหุงข้าวดีไหม
ข้าวแฉะ
<laughs>
แฉะก็ไม่ ข้าวมันใหม่ทำข้าวผัดมันก็อาจจะแฉะ
อ๋อ
ก็ได้อยู่
ต้ม
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น ดีค่ะลูก ถ้าเกิดไม่ดีเดี๋ยวลูกจะไม่หุงไง
ต้ม
ก็ต้อง
ต้องดีไว้ต้องดีไว้ก่อน
ก็ต้องหัดให้ลูกทำอะไรแต่ไม่อะไร
เอาเอาข้าวเกรียบแล้วเนี่ยเอามา
ต้องหัด อุ้ยเขากระฉับกระเฉงยิ่งกว่าเธออีก เขาตักแกงตักอะไรอะ ตักใช้ครกใช้อะไรอะ กระเฉบกระฉับกระเฉงกว่าแม่เขาอีก <laughs>
ทำงานเก่งไม่ดีเดี๋ยวโดนใช้เยอะ
เออ
บอก
เมื่อก่อนทำอะไรไม่เป็น ย่าสอน
อะ กายบอกทำเก่งไม่ดีเดี๋ยวโดนใช้
แม่เธอนี่สงสัยแม่ไม่ให้ทำอะไร <laughs> ฮะ แม่ไม่หัดให้ทำอะไรเหรอ ใคร
ไม่ นอกจากล้างจาน
<laughs> อ้าวยังไม่เสร็จเลยจะไปไหน เอาเอานี่ใส่ตู้เย็น
ใส่รวมกันหน่อย
ก็นั่นไง ยังไม่ได้ เอาใส่ช่องธรรมดา แล้วก็ย่าเอาย่าเข้าห้อง <laughs> ที่จริงนะแม่
ปั่นกาแฟมั่ง
ฮะ
ปั่นกาแฟหรือเปล่าเห็นกาแฟหกเต็มเลย หนูต้องมากวาดพื้นถูพื้น นี่เอาเครื่องปั่นออกมาต้องใส่ปั่นกาแฟหรือเปล่า
น้องพลอ่ะ เออ ปั่นกาแฟ ได้ยินเสียงปั่น อ้าว แล้วเอาอะไรปั่น เครื่องนี้เอาอะไรปั่น
ไม่รู้
ที่ปั่นกาแฟมีนี่
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หาให้ เอาย่าไปโน่นลูก
เขาคงมีของเขาหรอกมั้ง
เอานี่ไง นี่ไง เครื่องปั่นกาแฟ เอาขึ้นมา
ไหน
เนี่ย ถอยถอยไป
อ๋อนั่นน่ะ
นั่นไง เออ น่ะ
ฝรั่งอ่ะ
เออ
อืมเขาคง
เอาขึ้นมาไว้นะ เดี๋ยวแม่จะบอกเขา เอาพลก็ไม่ได้ลูก เอาขึ้นไว้ข้างบน เออ เนี่ยสำหรับปั่นกาแฟ ดีจะตาย
ปั่นทุกรอบมันคงรู้ละมั้ง
โอเค วุ๊บ
อันนี้มันน้อยมั้งคงไม่ใช้หรอก
อ๋อ
เพราะอันนั้นมันปั่นเยอะหรือเปล่า กาแฟเก่ายัง
bye bye ทองขาว แม่
เหม็น
ของแห้ง
เข้าห้องแล้วลูก ฮะ กลับเข้าห้อง <laughs> พรุ่งนี้คงไม่ไม่มีไม่ทำอาหาร ดูก่อน
อืม
เออ ถุงตกลงไปลูก เก็บให้ยัง โอเค thank you มีพร้อมแล้วนี่วันนี้
จริงเหรอ
ของมีพร้อมแล้ว โอเคครับ
ครับ
thank you ปุ๊บ อือหือ